สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับสวนสานิตบอนสีนะคะ วันนี้พบกันยามเย็นนะคะ พามาชมบอนสีกันแดดยังออกอยู่เลยนะคะ วันนี้นะคะมีมาให้ชมหลากหลายสายพันธุ์เลย สนใจพันธุ์ไหนจดชื่อจดสายพันธุ์ไว้ได้เลยนะคะ โทรหาหนูที่เบอร์โทร 064-282-4363 ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นไก่เศรษฐีนะคะ ที่เห็นอยู่ด้านหน้ากล้องนะคะ ตอนนี้มีต้นลูกแบ่งแล้วนะคะ ต้นละ 100 บาทนะคะสำหรับไก่เศรษฐีค่ะ มี4 นิ้วแบ่งนะคะ ก็มีเก็บเงินปลายทางค่ะ ใครสะดวกปลายทางหรือโอนแจ้งได้เลยนะคะ อันนี้เป็นไม้ที่อยู่ในรางนะคะ ก็จะมีพญาโคตบองด้วยนะคะ สีสวยมากนี่ค่ะ อันนี้มนต์สวรรค์นะคะ ต้นละ 35 บาทนะคะ มนต์สวรรค์สีสวยมากนะคะ ตัวนี้ 35 เท่านั้นค่ะ แหลมทองค่ะ ตัวนี้จะเป็นไม้กัดสีนะคะ ใครสนใจแหลมทองจะมีแบ่งต้นละ 50 นะคะ พอโตขึ้นกัดสีชมพูนะคะ ตัวนี้ ไก่ฝรั่งนะคะ ไก่ฝรั่งให้ไปต้นละ 50 บาทนะคะ หน้าตัวนี้จะออกหน้าส้มๆนะคะ ไก่ฝรั่งค่ะเนี่ยค่ะรามสูรไซส์ 80 นะคะ จะยังเขียวอยู่นะคะสำหรับรามสูรตอนเด็ก พอโตขึ้นถึงจะกัดลายนะคะ ไซส์นี้จะอยู่ที่ 80 บาทค่ะ เรืองพระนารายณ์นะคะ เรืองพระนารายณ์ให้ไปต้นละ 80 บาทนะคะสำหรับเรืองพระนารายณ์ก็เป็นไม้กัดสีนะคะ ไม้เก่า พอโตขึ้นก็จะกัดชมพูใบแข็งมากนะคะ ตัวนี้นี่ค่ะอันนี้กาบกอไก่สีชมพูนะคะ ทรงสวยมาก อันนี้ขออยู่ที่ 60 บาทค่ะ อันนี้นะคะมีชื่อว่าวันเสาร์นะคะ วันเสาร์ให้ไปต้นละ 100 บาท เป็นตับวันใบกลมนะคะ วันเสาร์ค่ะ อันนี้เพชรเจ็ดสีนะคะ แบบนี้จะอยู่ที่ราคา 60 บาท จะเห็นได้ว่าเม็ดสีแดงเนี่ยขึ้นมาเยอะแล้วนะคะ ตัวนี้นี่ค่ะ ต่อไปอันนี้ลักกี้นะคะลักกี้ต้นละ 100 บาทนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นไม้ฟอร์มเตี้ยนะคะ แล้วก็เป็นไม้ไทยค่ะ สีแจ่มกระดูกขาวนะคะ นี่อันนี้ตอนกัดสีเต็มนะคะ เป็นลูกไม้รหัสตัว Z นะคะ นี่พามาชมตอนกัดเต็มๆค่ะ ตอนเด็กๆใบก็จะออกสีน้ำตาลแบบนี้นะคะ จะยังไม่กัดมาตั้งแต่เด็กนะคะนี่วันนี้ก็มีมาแบ่งด้วยนะคะไซส์4 นิ้วอยู่ที่ 70 บาทค่ะ อันนี้จะเป็นทวีลาบหน้าม่วงนะคะ ต้นนี้พอโตขึ้นกัดชมพูสวยนะคะ ให้ไปต้นละ 50 บาทค่ะ ทวีลาบหน้าม่วงค่ะเนี่ยค่ะ อันนี้ทองอุไรนะคะ สวยมากนะคะ ใครชอบหน้าแบบนี้นะคะ เขาจะเป็นไม้ทรงใบยาว แล้วก็กัดหน้าส้มๆแดงๆ ให้ไปต้นละ 70 ค่ะ ทองอุไรนะคะ สุดปรารถนานะคะ ต้นละ 50 บาทค่ะ สุดปรารถนากัดเม็ดแล้วนะคะ ไตรภพนะคะ ไตรภพให้ไปต้นละอยู่ที่ 60 บาทนะคะ ไตรภพนี่ค่ะ หน้าใบเงานะคะ อันนี้จะเป็นจังหวัดนครปฐมนะคะ สีชมพูต้นละ 35 บาทนะคะ จังหวัดนครปฐม สบายนางฟ้านะคะ ต้นละ100 บาทนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นไม้กัดชมพูเหมือนกันชมพูสวยนะคะ ตัวนี้ อันนี้จะเป็นไก่นะคะ ไก่อัมพันธ์ไก่อัมพันธ์ให้ไปต้นละ50 บาทนะคะสำหรับไก่อัมพันธ์ลายจะกัดแดงๆขีดยาวนะคะ มีแข้งด้วยนี่ค่ะสำหรับสายพระเนตรไซส์6 นิ้วนะคะ จะเริ่มกัดมาแล้วค่ะ ใบล่าสุดคือใบนี้นะคะ หลอดก็กำลังแทง อันนี้จะอยู่ที่ราคา260 บาทนะคะไซส์6 นิ้ว สายพระเนตรค่ะ ทรงใบสวยมากนะคะ อันนี้ไผ่เหลืองนะคะ ใบแข็งมากเป็นใบไผ่สีเหลืองนะคะไซส์6 นิ้วนะคะ อันนี้หนูขึ้น6ไว้แล้วค่ะ ขออยู่ที่ราคา250 บาทนะคะ ใบไผ่สีเหลืองค่ะเนี่ยค่ะ อันนี้ทับหลวงนะคะ ทับหลวง อันนี้เป็นไม้ใหม่นะคะ เผื่อใครสนใจตอนนี้มี4 นิ้วแบ่งนะคะ จะอยู่ที่ราคาต้นละ300 บาทนะคะ ทับหลวง นี่อันนี้ตอนโตเขานะคะนี่อันนี้ที่หนูบอกนะคะ ชมพู พื้นชมพูแล้วก็กัดชมพูซ้ำอีกรอบหนึ่งนะคะ สวยมากอันนี้เป็นไม้ของที่สวนเองนะคะ ชื่อรอยว่าวาลีกระชอนนะคะเนี่ยค่ะ กัดชมพูซ้ำอีกรอบหนึ่งนะคะ สวยมากตอนเด็กก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ค่อยๆกัดมานะคะ นี่อันนี้กาคาบพริกนะคะ ต้นนี้จะเป็นไม้หน่อเหมือนกันนะคะ ไซส์อยู่ที่กระถาง6 นิ้วหน่อเริ่มแทงเพิ่มด้วยนะคะ เป็นไม้หน่อ แยกหน่อมาแล้วก็อัพ6 นิ้วไว้นะคะ แล้วก็ตอนนี้แทงหน่ออีกรอบนึงแล้วค่ะ ใครสนใจนะคะ กาคาบพริกหน้านี้อันนี้ก็ป้ายนะคะนี่กระถางนี้ขออยู่ที่500 บาทนะคะสำหรับกาคาบพริก อันนี้มีหน่อเดียวนะคะ500 บาทนี่หรือใครอยากได้ย่อมลงมาหน่อยสำหรับกาคาบพริกนะคะนี่ค่ะ ต้นนี้นะคะหนูให้อยู่ที่ราคา350 บาทนะคะสำหรับกาคาบพริกรับไซส์ไหนแจ้งได้นะคะ อันนี้จะย่อมลงมานะคะ แล้วก็ยังไม่มีหน่อค่ะ ส่วนใครรอต้นนี้นะคะ พอได้แยกหน่อแล้ว เดี๋ยวถ้าเขาโตติดตัวดีนะคะ ก็จะมีมาแบ่งค่ะตัวนี้นะคะ นี่อันนี้สวยมาก อันนี้คือ มีชื่อว่าสยามนนทเขตนะคะต้นละ270กัดเรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวนี้ค่ะเรียกทรัพย์นะคะ อันนี้ไซส์6 นิ้วนะคะ ใครสนใจเรียกทรัพย์ไซส์นี้ขออยู่ที่260 บาทนะคะ เป็นไม้ฟอร์มเตี้ยนะคะ เรียกทรัพย์ค่ะ ใบกลมเป็นไม้กระดูกนะคะ ก็สำหรับไซส์เล็กนะคะ ก็จะมีแบ่ง 80 บาทด้วยเช่นเดียวกัน สามารถเลือกได้นะคะ รับไซส์ไหนแจ้งหนูได้เลย เรียกทรัพย์ค่ะ ไม้ใบกลมนะคะ นี่ค่ะ ทวีลาภหน้าม่วงนะคะก็ใบใหม่ก็เริ่มกัดชมพูเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆแล้วนะคะ ต้นละ50ค่ะตาละแม่จันทานะคะ ต้นละ40 บาทนะคะตาละแม่จันทาสีชมพูค่ะตัวนี้ ต่อไปนะคะ ไม้สีชมพูแจ่มๆเลยนะคะ มีชื่อว่าพรสวรรค์นะคะ พรสวรรค์นี่อันนี้ให้ไปต้นละ100 บาทนะคะ พรสวรรค์เป็นไม้โทนชมพูค่ะตัวนี้ ต่อไปเป็นไก่นะคะ ตัวนี้จะเป็นไก่ตัวงามนะคะ ไก่ตัวงาม ต้นละ 50 บาทนะคะ ไก่ตัวงาม หน้าเขาจะออกส้มๆนะคะ ตัวนี้ไม้โบราณเลยนะคะสำหรับไก่ตัวนี้ค่ะ นี่หรือว่าเรียกว่าไก่ยุคบุกเบิกได้เลยนะคะ ตัวนี้ อันนี้ไก่แก้วสวรรค์นะคะ ไก่แก้วสวรรค์ต้นละ 120 บาทนะคะ ตัวนี้ไก่แก้วสวรรค์หน้าส้มๆนะคะ ช่วงนี้ไก่ก็จะมาแรงนะคะ ใครสะสมก็สามารถสะสมได้นะคะ เลือกตัวที่เราชอบเลยนะคะ มีเยอะมากนะคะสำหรับไก่ ไก่แก้วมาลัยทองนะคะนี่ตัวนี้เป็นที่ต้องการของต่างประเทศมากๆนะคะ สีเขาจะออกตัดส้มๆแดงๆนะคะ ไซส์นี้ให้ไป 120 บาทนะคะสำหรับไก่แก้วมาลัยทอง อันนี้ภูพิงนะคะ ภูพิง ไม้เก่าไม้ป้าย ป้ายเขียวค่ะ ชมพูป้ายเขียวนะคะ ต้นละ 50 บาทนะคะสำหรับภูพิงไซส์ 4 นิ้วนะคะพรมคีรีนะคะ ไซส์นี้ให้ไป 50 บาท เป็นไม้โทนชมพูหวานมากนะคะ ตัวนี้แล้วก็เดี๋ยวพอโตขึ้นนะคะ เขาจะมีความชมพูเข้มชมพูอ่อนที่พื้นใบด้วยนะคะ มนกิตติยานะคะ มนกิตติยาไม้ใบยาวค่ะตัวนี้นี่ อันนี้ให้ไปอยู่ที่ต้นละ 100 บาทนะคะ มนกิตติยา ก็จะเป็นพื้นออกน้ำตาลกัดชมพูนะคะ องค์หญิงทอฝันนะคะ ไม้ป้ายค่ะ อันนี้ให้ไปต้นละ 100 บาทนะคะ องค์หญิงทอฝัน อันนี้กาบพญามุจรินนะคะ ไม้กัดสีด้วยนะคะ กัดชมพูวันนั้นหนูถ่ายต้นจอมให้ดูนะคะ อันนี้ให้ไปต้นละ 100 บาทพญามุจรินค่ะ อันนี้ลูกไม้ใบกลมผสมธาตุบางแก้วมานะคะนี่สีชมพูประมาณนี้เลย ไซส์นี้เอาไป 100 บาทนะคะ ลูกไม้ผสมธาตุบางแก้วค่ะ นี่นะคะ บรรยากาศยามเย็นนะคะ อันนี้เป็นรางเล็กนะคะ พี่ๆจะทำแบบหนูก็ได้ค่ะ รางนี้ก็จะใช้พื้นที่แค่ 2 เมตรคูณ 1 เมตรเท่านั้นนะคะ กว้างคูณยาวนะคะ ใช้เป็นผ้าใบนะคะ ผ้ายางดำอะค่ะนี่นะคะ แล้วก็ใช้ท่อ PVC ค่ะ ตอกเอานะคะ ประหยัดงบมากๆนะคะ ตัวนี้ ที่เห็นอยู่จะเป็นมนกิติยานะคะ ใบยาวๆกัดลายมานะคะ อันนี้เทพเทวฤทธิ์นะคะ ให้ไปต้นละ 100 บาท มีแบ่ง 2 ต้นนะคะ ฟอร์ม 3 ใบค่ะ อันนี้อีกต้นหนึ่งนะคะ ต้นละ 100 ป้ายสวยมากนะคะกำแพงแสนนะคะ ต้นละ 35 บาทนะคะสำหรับกำแพงแสนค่ะ อันนี้สีมหาโพธิ์นะคะ ต้นละ 50 บาทค่ะ กัดชมพูมาแล้วนะคะนี่ค่ะ อันนี้ทับหลวงนะคะ 300 บาทด่างสวยมาเลยนะคะ นี่ค่ะ ดาบซามูไรนะคะ ต้นละ 80 บาท ตอนนี้ยังสั่งได้อยู่นะคะสำหรับดาบซามูไร นี่นะคะ ต้นแม่ก็อย่างที่หนูเคยถ่ายให้ชมค่ะ ต้นสวยมากแล้วก็กัดออกเขียวๆแดงๆนะคะนี่ค่ะ ปีกหงก็จะมีไซส์นี้นะคะ3ใบนะคะ2ใบ1หลอดประมาณนี้ค่ะ ต้นละ100 บาทนะคะ อันนี้ปีกหงนะคะ ปีกหงใครสนใจตอนนี้มี4นิ้วนะคะ ฟอร์มประมาณ 3-4 ใบนะคะ จะอยู่ที่ราคาต้นละ100 บาทนะคะ อันนี้ต้นแม่เขานะคะ พามาชมตอนกัดเต็มฟอร์มนะคะ อันนี้ก็เท้าหิรัญพนาศูนย์นะคะ มีแบ่งต้นละ100 บาทนะคะ นี่ค่ะ ก็วันนี้พามาชมไม้หัวกันด้วยนะคะ สนใจหัวไหนพันธุ์ไหนก็สามารถจดชื่อจดสายพันธุ์ไว้ได้เลยนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ อันนี้พญาสุรเสนนะคะ นี่อันนี้เป็นไม้หัวนะคะ ให้ไปอยู่ที่ราคาขออยู่ที่80 บาทนะคะพญาสุรเสนค่ะ ลายโตเต็มที่ก็จะแบบนี้เลย อันนี้เป็นนางรากสดนะคะ นางรากสดตัวนี้จะป้ายน้อยนะคะ ใครสนใจนะคะ อันนี้หัวค่อนข้างใหญ่เลยนะคะ นี่นะคะ หัวจะอยู่ตรงนี้ ใครสนใจนะคะ ต้นนี้ขออยู่ที่ราคา 80 บาทนะคะ นางรากสดค่ะ อันนี้รัตนสินนะคะ ป้ายชมพูฟอร์มกอเลยนะคะนี่ใช่หมดเลยค่ะกอนี้นะคะ ใครรับหนูขออยู่ที่200 บาทนะคะ200 บาทได้คุ้มๆเลยมีหัวแล้วด้วยนะคะ เป็นไม้หัวฟอร์มกอค่ะนี่ค่ะ อันนี้ลูกไม้นะคะ สีเพิงเลยออกน้ำตาลแล้วก็เหลือบมานะคะ สีสวยมาก อันนี้ขออยู่ที่ราคาไป100 บาทนะคะ หัวค่อนข้างโตเลยนะคะ ลูกไม้ค่ะ เป็นลูกไม้ขอเป็นลูกไม้โทนน้ำตาลเปิดแล้วกันนะคะ เนี่ยค่ะสีจริงเขาเลย นี่อันนี้หัวเจ้าจักรพรรดินะคะ เป็นเจ้าจักรพรรดิด่างนะคะ ด่างเต็มฟอร์มแล้วก็กัดเม็ดชมพูแล้วนะคะ ตัวนี้หัวโตเหมือนกันนะคะ อันนี้ให้ไปอยู่ที่80 บาทนะคะสำหรับเจ้าจักรพรรดิด่างค่ะ อันนี้ขุนสีโคชคงนะคะ นี่ใครรออยู่นะคะสำหรับตัวนี้กัดสีเรียบร้อยด้วยนะคะ หัวค่อนข้างโตค่ะ ใครสนใจนะคะ หัวนี้ขออยู่ที่100 บาทนะคะ ขุนสีโคชคงค่ะ นี่นะคะ สีสวย อันนี้ทองอุไรนะคะ มีแบ่งด้วยนะคะ ต้น4นิ้วจะอยู่ที่70 บาทนะคะสำหรับทองอุไรค่ะ สีสวยมากนะคะ เวลากัดเต็มนี่ออกส้มๆเลยนะคะ ขอบก็จะออกเขียวอ่อนแบบนี้ค่ะ เวลากัดเต็มฟอร์มค่ะ นี่อันนี้กวนอูฟอร์มกอเลยนะคะ ใครสนใจเยอะต้นมากๆ เดี๋ยวนี้สวมกระถางให้นะคะ1 2 3 4 ต้นค่ะ อันนี้ขออยู่ที่ราคากอนี้เอาไปยกกอนะคะ110 บาทนะคะ110 บาทนี่ค่ะ คุ้มมากนะคะ นี่ค่ะ ดูกันชัดๆนะคะ กวนอูอันนี้ขอ110 บาทค่ะ เป็นฟอร์มกอ4ต้นเลยนะคะ ในกระถาง นี่ค่ะ ในหัวนะคะ สวมกระถางให้ นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นเทพอมฤตนะคะ อมฤตกัดขาวนะคะ ตัวนี้เริ่มกัดมาแล้วค่ะ ไม้หัวนะคะ หัวประมาณนี้นะคะนี่ นะคะ ใครสนใจนะคะ หนูขออยู่ที่ราคาต้นละ 60 บาทนะคะ เทพอมฤตค่ะ นี่อันนี้จะเป็นลนพักนะคะลนพัก อันนี้ให้ไปอยู่ที่หัวละ 60 บาทนะคะ ยักษ์ลนพักนะคะ กัดสวยมาเลย อันนี้ไก่ทองประเสริฐนะคะ หัวนี้ขอราคา 100 บาทนะคะ ป้ายสวยมาเลยนะคะ ไก่ทองประเสริฐ อันนี้หัวเขานะคะนี่ค่ะ อันนี้ชินบัญชรนะคะ หน้านี้ให้ไปอยู่ที่ 120 บาทนะคะ ไม้หัวนะคะ ชินบัญชรค่ะ ใบแข็งก้านแข็งนะคะ ตัวนี้พวกไม้หัวนะคะ พี่ๆสามารถไปลงปลูกได้เลยพอไปถึงนะคะ แล้วก็ตัดใบออกนะคะ เดี๋ยวเขาก็จะงอกใหม่นะคะ ไม้หัวสวยมากนะคะ พวกไม้หัวเนี่ยค่ะ เขาจะเต็มฟอร์มแล้วนะคะ นี่ค่ะอันนี้เป็นไม้เหลืองนะคะ นี่ค่ะอันนี้เป็นไม้เหลืองนะคะ เหลืองเงินทองนาคนะคะ ตัวนี้หัวค่อนข้างโตเลยนะคะสำหรับไม้เหลือง ใครสนใจนะคะ หัวเงินทองนาคให้ไปหัวละ 180 บาทนะคะ 180 สวยมากนะคะ อันนี้ศิลาหุ้มทองนะคะ หน้านี้ให้ไปต้นละ 80 บาทค่ะศิลาหุ้มทองนะคะ แล้วก็อันนี้เห็นเด่นมาแต่ไกลเลยนะคะ อันนี้คือนางเสือดาวนะคะ นางเสือดาว ใครสนใจให้ไปหัวละ 90 บาทนะคะ นางเสือดาวค่ะ ไม้เก่านะคะ เม็ดจะกระจายทั่วใบเลย นี่ค่ะ อันนี้เป็นลูกไม้นะคะ เป็นลูกไม้ใบหยักๆนะคะ ทรงใบคล้ายๆกับม่วงจรัสสกุลเหมือนกันนะคะ ตัวนี้หนูให้ไปอยู่ที่เป็นหัวนะคะ หัวละ 130 บาทนะคะสำหรับลูกไม้นาชมพูใบหยักนะคะนี่อันนี้ม่วงจรัสสกุลนะคะ แบบหัวจะอยู่ที่ราคา 120 บาทนะคะ เต็มฟอร์มเลยกัดสีสวยนะคะ เป็นไม้โทนม่วงนะคะ ตัวนี้ใบจะหยักๆแบบนี้ค่ะ อันนี้พิกุลทองนะคะ นี่ยิ่งโตยิ่งสวยนะคะพิกุลทองเขาจะกัดออกแดงๆนะคะ ใครสนใจพิกุลทองต้น4 นิ้วมีแบ่งนะคะ จะอยู่ที่ราคา 80 บาทเท่านั้นนะคะสำหรับพิกุลทองนี่ค่ะ อันนี้ออกโทนส้มแดงนะคะ เอาไปต้นละ 100 บาทนะคะ ขอเป็นเบอร์ 3 แล้วกันนะคะ อันนี้หัวใหญ่มากนะคะ โทนแดงเพชรมณฑลค่ะ ตัวนี้มี 3 หน่อนะคะ ใน 1 หัวนี่ หัวประมาณนี้นะคะ ใครสนใจนะคะ ต้นนี้ขออยู่ที่ราคาเอาไป 200 บาทนะคะ เพชรมณฑลค่ะ แดงดีมากนะคะ ตัวนี้ อันนี้เจ้ากรุงอังวะนะคะ เจ้ากรุงอังวะให้ไปต้นละ เอาไป 90 บาทนะคะ เจ้ากรุงอังวะค่ะ อันนี้สายพระเนตรนะคะ ไม้หัวเริ่มกัดมานะคะ แบบนี้เขากัดแดงได้ทั้งใบค่ะ ใครรับนะคะ ไม้หัวสายพระเนตรนี่ค่ะ หัวไม่โตนะคะสำหรับสายพระเนตรเป็นไม้ที่หัวไม่ใหญ่ค่ะ อันนี้ให้ไป 150 นะคะ สายพระเนตรค่ะ นี่นะคะ เพชรบ้านปทุมนะคะ เพชรบ้านปทุม ให้ไปหัวละ 150นะคะสำหรับเพชรบ้านปทุมสีหวานมากนะคะ ชมพูป้ายเขียวอ่อนค่ะ อันนี้มรกตสยามนะคะ ต้นละ100 บาท เป็นไม้ใบยาวใบผิวนะคะ พื้นใบกัดเม็ดแดงทั่วใบเลย แล้วก็ใบจะออกเขียวอ่อนเขียวเข้มนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็สวยนะคะ ไม่มีชื่อค่ะ ใครสนใจนะคะ พื้นขาวออกเปอะเขียว แล้วก็มีเม็ดแดงด้วยนะคะ มีชมพูละเลื่อนนิดหนึ่งนะคะ ใครรับต้นนี้ขออยู่ที่80 บาทนะคะ นี่บอกว่าไม่ทราบชื่อสีขาวก็ได้นะคะ ตัวนี้ นี่ค่ะ หน้าสวยมากยักษ์กูเปลันนะคะ ไม้หัว นี่ดูหน้านะคะ กัดเม็ดเต็มที่เลย อันนี้มีหัวแล้วแบบนี้ค่ะ ขออยู่ที่หัวละ100 บาทนะคะ100 บาท คุ้มมากนะคะใครได้ไปกัดลายแล้วค่ะอันนี้สุนทรภู่นะคะ ใบแข็งแล้วก็เป็นไม้มีหัวแล้วเช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวเอาให้ชมค่ะ นี่นะคะ หัวของสุนทรภู่นี่ใครสนใจนะคะ ต้นนี้นะคะ สุนทรภู่เป็นไม้ใบแข็งนะคะ ขออยู่ที่ราคาไป70 บาทนะคะ หัวนี้สุนทรภู่ค่ะ สวยมาก นี่ค่ะอันนี้มนต์สวรรค์นะคะ แบบไม้หัวนะคะ ไม้กระถางก็มีนะคะ มีหัวมาแบ่งหนึ่งหัวด้วยนะคะ วันนี้แบบหัวนะคะสำหรับ มนต์สวรรค์อันนี้ขออยู่ที่หัวละเอาไป60 บาทนะคะ อันนี้จะเป็นเทพคีรีนะคะ เทพคีรีสวยมากสีเป็นเพิงๆนะคะ แอบติดป้ายชมพูมาบ้างแล้วแบบนี้นะคะ นี่ใครสนใจนะคะ เทพคีรีหัวนี้เอาไป100 บาทค่ะ นี่ค่ะ บรรยากาศในสวนนะคะ อันนี้นกสดายุนะคะ นกสดายุ อันนี้ใครรับหนูขออยู่ที่ราคาต้นละ นกสดายุเอาไป100 บาทนะคะ แบบหัวนะคะ กัดเต็มเลยนี่อันนี้เขาสมิงนะคะ เขาสมิงตอนนี้4 นิ้วยังมีแบ่งนะคะ ต้นละ70 บาทค่ะ เขาสมิงออกส้มๆแสดๆนะคะ ตัวนี้นี่อันนี้หัวใหญ่มากนะคะ องคลักษ์ค่ะ องคลักษ์ให้ไป ให้ดูหัวก่อนนะคะ นี่ใครรับนะคะ หนูขอ100 บาท อันนี้แข็งมากนะคะ ต้นแข็งใบแข็งค่ะ องคลักษ์นะคะ นี่ทนมากนี่ค่ะอันนี้ด่างเกยชาย อันนี้น่าจะออกเปอะเขียวนะคะ ใครสนใจด่างเกยชายต้นนี้ให้ไป70 บาทนะคะ หน้านี้นี่ค่ะ หัวประมาณนี้นะคะ แอบมีหน่ออยู่หนึ่งหน่อค่ะ นี่อันนี้เท้ารำไพนะคะ ป้ายแดงสวยๆเลย ถ้าไม้หัวจะอยู่ที่200 บาทนะคะ หรือใครสนใจไม้4 นิ้วจะอยู่ที่ราคา70 บาทนะคะ สามารถเลือกได้ค่ะนี่อันนี้ไม้หัวนะคะใครอยากได้ลูกไม้ขาวใบยาวนะคะ นี่หัวนี้นะคะ ใครรับหนูขออยู่ที่ราคา100 บาทนะคะ ขาวนะคะเขาก็จะใบผิวๆด้วยนี่ค่ะ อันนี้ท่าจีนนะคะท่าจีน อันนี้จะอยู่ที่ราคาหัวละ60 บาทนะคะท่าจีนไม้เก่านะคะ ส่วนด้านล่างนี่จะเป็นเดือนนะคะ เดือนนี่ นี่ค่ะขุนสันนะคะ ยิ่งโตจะยิ่งสวยนะคะ ตอนนี้ก็จะมีไซส์4นิ้วแบ่ง100 บาทนะคะ ขุนสัน เนี่ยค่ะพญามุจรินนะคะ วันนี้มี4นิ้วมาแบ่งต้นละ100นะคะสำหรับพญามุจรินก็จะกัดชมพูนะคะ นะคะสวยมากนะคะ มีหลากหลายสายพันธุ์นะคะ ไม้หัวก็ใครสนใจพันธุ์ไหนก็สามารถสอบถามเข้ามาได้เลย ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ สนใจพันธุ์ไหนโทรหาหนูได้เลยที่เบอร์โทร 064-282-4363 นะคะ ก็ติดต่อได้ตลอดเลยนะคะ เบอร์นี้โทรได้ add ไลน์ได้ เก็บเงินปลายทางหรือว่าโอนแจ้งได้เลยนะคะ วันนี้ก็ฝากกดติดตามสวนสานิตบอนสีด้วยนะคะ เอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้ลากันไปก่อนแล้วนะคะ กับไม้สวยๆวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ